ฮัลโหลโจโจสวัสดีครับ ผม PixelWheeler เองนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สิบ ม็อดเจ๋งๆ ที่คุณต้องลองในเกม minecraft นะครับ ตอนนี้ทางผมได้รวบรวม minecraft สิบ ม็อดเจ๋งๆ มาแล้วนะครับ จะมีม็อดไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ ม็อด Croaker Minecraft mod นี้เพิ่มสัตว์ประหลาดครึ่งกบครึ่งมนุษย์ มีพละกำลังในการต่อสู้ที่โคตรแรง สิ่งมีชีวิตชนิดนี้จะเกิดใน biome หนองน้ำ มีเลือด สองร้อย ความสามารถของมันก็คือ วิ่งเร็ว กระโดดเข้าหาศัตรู ใช้ลิ้นโจมตี ว่ายน้ำได้ ปีนขึ้นบล็อกได้ ถ้าคิดจะต่อสู้กับมัน เตรียมอาวุธให้พร้อม เตรียมชุดเกราะให้พร้อม เตรียมดาบให้พร้อม ถ้าไม่เตรียมอะไรเลยผมบอกคำเดียวว่าตุยครับ ม็อด The Root of Fear Minecraft mod นี้เพิ่มบอส Kicking กลายพันธุ์ที่ตัวใหญ่และน่ากลัว บอสตัวนี้ไม่ใช่ว่าจะสู้กันง่ายๆนะครับ มันยากมากๆที่จะเอาชนะมันได้ ถ้าเราเดินเข้าใกล้มัน มันจะวิ่งเข้าหาเรา บางทีมันจะเป่าใบไม้ใส่หน้าเรา บางทีก็จะใช้เถาวัลย์รัดเราให้จมดิน แล้วก็ฉวยโอกาสจับเราทุ่มกับพื้นทันทีครับ วิธีการทำให้มันปล่อยก็คือปักคบเพลิงลงบนดิน แล้วมันก็จะกลับไปตั้งหลัก แล้วก็พุ่งเข้าหาเราต่อ บางทีถ้ามันปล่อยแล้ว มันจะเอาเถาวัลย์รัด บางทีก็จะเอาลูกสมุนของมันมาอ๋อแล้วก็ถ้าเราปักคบเพลิงตอนมันอยู่ เถาวัลย์มันจะรัดคบเพลิงจนคบเพลิงใช้ไม่ได้ ตอนฟ้าสว่างแล้วมันจะตายกลายเป็นผงขี้เถ้าไปเลยครับ ม็อด Thalassophobia Minecraft mod นี้จะพาคุณเข้าไปผจญภัยในโลกใต้น้ำที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเลที่โคตรจะอันตราย ไม่ว่าจะเป็นปลาปีรันย่า ปลาหมึกยักษ์ ปลาแองกอรอ ปลาไหลไฟฟ้ายักษ์ แมงกะพรุนยักษ์ พีซีออซอ ปลาดาวยักษ์ แบบนี้เป็นต้น ถ้าคุณจะสำรวจใต้น้ำ ผมขอเตือนไว้ก่อนว่าสัตว์ประหลาดในท้องทะเลกำลังจะรอเล่นงานคุณอยู่ ดังนั้นระวังตัวให้ดีก่อนที่คุณจะดำน้ำสำรวจใต้ท้องทะเล ถึงน้ำมันจะไม่ลึกแต่มันตื้นก็เถอะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะมันจะมีพวกฉลาม ปลาปีรันย่า ที่คอยว่ายน้ำวนอยู่บนน้ำตื้นเนี่ยครับ ซึ่งเราก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราจะลงน้ำตื้นนะ ม็อด Guard Villagers Minecraft mod นี้เพิ่มชาวบ้านนักรบที่จะคอยปกป้องหมู่บ้าน เมื่อมีเหตุการณ์ monster บุก ชาวบ้านนักรบก็จะพร้อมปัดเป่าทุกเมื่อ แต่เราอย่าเผลอไปตีมันเชียวละ ถ้าตีมันครั้งเดียว มันสับคุณเละแน่ และถ้าคุณมีส่วนร่วมสู้รบกับกองโจร คุณจะได้รับเอฟเฟกต์วีรบุรุษแห่งหมู่บ้าน อ๋อขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะ คุณสามารถปรับเปลี่ยนอาวุธกับชุดเกราะให้มันได้ วิธีการทำให้ชาวบ้านเป็นยาม เอาดาบไปให้มัน แค่นี้ชาวบ้านก็จะมีอาชีพเป็นนักรบแล้วครับ ม็อด Timeless and Classic Zero Minecraft mod นี้จะเพิ่มปืนเข้ามาในเกม Minecraft ไม่ว่าจะเป็นปืนพก ปืนไรเฟิล ปืนลูกซอง ปืนกล ปืน อาร์ พี จี แบบนี้เป็นต้นครับ เรายังสามารถ craft กระสุนปืน และ craft ปืนได้อีกด้วยนะครับ ตอนยิงปืนไปที่บล็อก มันจะมีรอยกระสุนปืนขณะที่เรายิงโดนบล็อกด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรจะสมจริง ม็อดนี้เป็น ม็อดที่ยกระดับประสบการณ์ยิงปืนแบบเกมแนว เอฟ พี เอส ใน Minecraft เลยนะครับ ม็อดนี้เป็น ม็อดที่โคตรเจ๋งที่สุดในคลิปแล้วผมว่านะ ม็อด Twilight Forest Minecraft mod นี้เป็นอีกโลกหนึ่งที่มันไม่ใช่โลกปกติ มันจะพาเราเข้าไปในโลกมหัศจรรย์ในธีมเทพนิยาย วิธีการสร้างประตูก็ทำตามในรูปนี้เลยครับ จากนั้นก็โยนเพชรไปหนึ่งเม็ด แล้วเราสามารถโดดเข้าไปในประตูนี้ได้เลยครับ ในป่านี้จะมีทั้งสัตว์และ monster และ biome ต่างๆ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ใน ม็อดนี้จะมีบอสทั้งหมด แปด ตัว มีนาคา ไฮดรา ริช มิโนชรูม คไนท์แฟนทอม แอลฟาเยติ สโนควีน เออร์แกส ผมบอกก่อนเลยว่าแต่ละบอสนั้นจะมีความยากอยู่พอสมควรนะครับ ก่อนที่จะสู้กับมันต้องเตรียมอาวุธให้พร้อม เตรียมชุดเกราะให้พร้อม เตรียมโล่ให้พร้อม ถ้าคุณไม่เตรียมอะไรเลยผมบอกคำเดียวว่าตุยครับ Mod Weather Storm and Tornado Minecraft mod นี้จะเพิ่มระบบสภาพอากาศแบบสมจริง ไม่ว่าจะเป็นฝนตก พายุในทะเลทราย พายุหิมะ พายุลูกเห็บ และพายุทอร์นาโด แบบนี้เป็นต้นครับ แต่พายุทอร์นาโดจะมีความอันตรายตอนที่เราเข้าไปใกล้มันครับ ถ้าเราเข้าไปใกล้รัศมีมันแล้ว ตัวเราก็จะโดนดูดเข้าไปในพายุครับ และการวิ่งหนีมันมันจะเป็นเรื่องที่ยากแล้วนะครับ ตอนที่เราเข้าไปในพายุแล้ว จะมีปลาโลมาที่โดนพายุดูดมาด้วยลอยมาฟาดหน้าเราแบบนี้ครับ จะมาทำไมหลายตัวเนี่ย แล้วพายุที่อันตรายมากที่สุดก็คือพายุไฟครับ ลักษณะของพายุลูกนั้นจะมีไฟเข้ามาผสมด้วย ซึ่งสีของพายุลูกนั้นดูน่ากลัวพอสมควร และถ้าเราโดนดูดเข้าไปในพายุลูกนั้นแล้ว เราจะโดนไฟคลอกทันทีครับ
โอ้ย
Mod Solid Mob Minecraft mod นี้จะทำให้เราสามารถยืนบนสัตว์หรือ monster ได้ ไม่ว่ามันจะเดินไปไหน ขณะที่เราเหยียบมันอยู่ ตัวเราก็จะไปด้วยครับ มันก็ดีที่ผมไม่ล้มนะ เราสามารถทำ damage ให้กับสัตว์หรือ monster ได้โดยการโดดจากที่สูงแบบนี้ครับ ผมทำเกินไปเปล่าวะ Mod Exposure Minecraft mod นี้จะเพิ่มการถ่ายภาพเข้ามาในเกม Minecraft โดยใช้กล้องถ่ายรูปครับ ขั้นตอนแรกเราต้องถ่ายภาพมาก่อนครับ ถ่ายเสร็จเอาฟิล์มออกมา แล้วก็เอาฟิล์มมาล้าง ทำตามนี้เลยครับ จากนั้นก็เอาเข้าไปใน Lightroom แบบนี้ครับ แล้วก็เอากระดาษกับสีใส่ลงไปในช่องที่ Lightroom เขากำหนดให้แบบนี้ครับ จากนั้นเราสามารถรับรูปถ่ายได้เลยครับ คุณสามารถกดเลือกรูปได้ตรงนี้ก่อนจะปริ้นออกมานะครับ เราสามารถติดภาพถ่ายบนผนังได้ครับ Mod ParCool mod Minecraft mod นี้จะเพิ่มระบบการเคลื่อนไหวแบบ parkour โดดข้ามสิ่งกีดขวาง หลบหลีกซ้ายหลีกขวา คลานต่ำ ตีลังกา ไต่กำแพง เพิ่มเติม mod นี้เติมแอนิเมชันการวิ่ง การตกจากที่สูง และท่าโดดน้ำแบบเท่ๆด้วยนะ ผมบอกเลยว่า mod เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเสนอ สิบ mod เจ๋งๆที่น่าเล่นใน Minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปอย่าลืมกด Like กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และถ้าใครที่อยากจะคอมเมนต์ติชมอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ